มีอาการอย่างเงี้ย
ความร่วมมือลักษณะนี้เกิดขึ้นค่ะ
อืม
โดยเมื่อวานนี้ค่ะนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
อะไรอะไรเหรอ
เข้าหารือกับนายชินโซอาเบะนายกญี่ปุ่น โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าญี่ปุ่นและมาเลเซีย
นอนดีๆลูกเอ้ย
มีการตกลงเพิ่มความสัมพันธ์ทางด้านความมั่นคงและเริ่มเจรจาในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและอุปกรณ์ในการป้องกันประเทศค่ะ หลังจากที่ทั้งสองประเทศต้องเผชิญกับปัญหาการลุกรานของจีนในทะเลจีนใต้ นายอาเบะบอกนะคะว่าญี่ปุ่นตกลงในความร่วมมือทางด้านอาวุธ รวมทั้งให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการบังคับใช้กฎหมายทางทะเล แม้ว่ารายละเอียดความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นและมาเลเซียยังไม่เปิดเผยมากนัก แต่ความร่วมมือนั้นอาจจะครอบคลุมถึงการช่วยเหลือทางด้านภัยพิบัติและความปลอดภัยทางทะเลค่ะ นักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่านี่เป็นความร่วมมือที่เป็นความพยายามต้านการขยายอาณาเขตทางทะเลของจีนในทะเลจีนใต้ ซึ่งกำลังสร้างความตึงเครียดให้กับภูมิภาคค่ะ
ขา
โดยก่อนหน้านี้ชาติสมาชิกอาเซียนมีการออกแถลงการณ์หลังการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะว่า
ขา ขา อุ๊ยวันนี้ครบสิบเอ็ดเดือนแล้วนี่นะ
การก่อสร้างเกาะของจีนในทะเลจีนใต้ได้ทำลายความเชื่อมั่นและความไว้เนื้อเชื่อใจ
เปลี่ยนเสื้อก่อนเร็ว เปลี่ยนเสื้อก่อนเร็ว
รวมทั้งการทำลายสันติภาพและความมั่นคงในทะเลจีนใต้ค่ะ
เฮ้เฮ้ เฮ้เปลี่ยนเสื้อเร็ว
ก็มีการเชื่อนะคะว่าพื้นที่จำนวนมากแล้วก็ส่วนใหญ่ในทะเลจีนใต้ที่หลายชาติ รวมทั้งจีนแล้วก็ชาติในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นในส่วนมาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามพยายามจะอ้างกรรมสิทธิ์นั้นมีน้ำมันแล้วก็ทรัพยากรเป็นจำนวนมากค่ะ
ปะปะ ปะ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 ยัง ปะปะ
เมื่อสักครู่
เฮ้บายบาย
และญี่ปุ่นไปแล้วนะคะฟิลิปปินส์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาติค่ะที่เป็นผลประโยชน์ในทะเลจีนใต้ตอนนี้ออกมาเรียกร้องนะคะว่าชาตินั้นควรจะเข้าไปมีบทบาทมากขึ้นต่อข้อพิพาทและปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
บาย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 ส่งจุ๊บเป็นยัง จุ๊บอ่า จุ๊บตรงเนี้ยเหรอ ส่งจุ๊บตรงเนี้ยเหรอ ฮะ ส่งจุ๊บตรงเนี้ยเหรอ
โดยล่าสุดนะคะในส่วนของประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ได้ออกมาระบุนะคะว่า
บายบายบายบา ย บาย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 
ใน ขณะนี้ สหรัฐควรจะเข้ามาให้ความร่วมมือแล้วก็สร้างความเข้มแข็งเพื่อช่วยเหลือกลุ่มประเทศเดียวกันนะคะหลังจากที่จีนมีการอ้างสิทธิ์ในการครอบครองในทะเลจีนใต้ค่ะ
ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บ จุ๊บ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 เดียวส่งจุ๊บเดียว
โดยรัฐมนตรีของ
ส่งจุ๊บก่อนเนี
ฟิลิปปินส์นะคะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนายโทมาดาโซได้บอกนะคะว่าในส่วนของ
ยว
การพบกัน